ครับผม สวัสดีครับรังนี้นะ ยื่นนะครับ หัวน้ำอยู่ตรงปลาย เสียเวลาหน่อยครับขวดถางเถาวัลย์ นี่นะครับ แก่แล้วครับ เดี๋ยวปลดประจำการเลย เมตรกว่า สายที่3เหลือแค่นี้นู่นนะฮะเดี๋ยวเถาวัลย์ลกเดี๋ยวต้องถางต่อครับเพราะว่าเห็นไหมครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ หัวน้ำอยู่ปลายนู่นยาวไปอีก เดี๋ยวตัดครึ่งแรกนี้ก่อน รังรอบนี้ก็น่าจะปลดประจำการแล้วครับ นะแก่แล้วนะครับ โอเคถ่ายลำบาก <laughs> มันปลายกิ่งเล็กนะครับผมตัวหนัก แล้วก็มีน้ำหนักเถาวัลย์อีกเยอะแยะเลยไม่อยากนอนเยอะนะครับ อ่ะโอเค แค่นี้นะครับ วันนี้ก็ โอเคถ่ายทำเท่านี้นะครับพอรู้นะ ครับผมสวัสดีครับ